สวัสดีครับผม พบกับผมอีกคือเก่าครับผม คลิปนี้ผมมีเรื่องสิมาฝากถึงพวกพี่ๆ น้องๆ สายจ้วดสายปาร์ตี้ทั้งหลายแหล่ครับผม ว่าเฮาดื่มแล้วเฮาบ่ควรสิเฮ็ดโตแบบไหนหลังจากเฮามักดื่มเนาะ บางคนนี่ที่ผมเจอมาเด้ บางคนนี่พอดื่มแล้ว โอ้โห บันเทิงคัก ม่วนคัก บัดนี้ เงินอยู่ไสก็งัดออกมาซื้อ บัดนี้ผลสุดท้ายได้ไปหายืมเงินหมู่เงินพวกกินข้าว อันนี้ผมเว้าถึงคนที่ผมรู้จักเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ก็อย่าไปเอาเป็นตัวอย่างเด้อครับผม กับอีกอันหนึ่ง อันนี้สำคัญครับผม ข้อนี้ สายดื่ม พอดื่มปุ๊บ แอะแอนนะ บันเทิงศิลป์แล้วบัดนี้ พอฮอดเวลาเฮ็ดงานเนี่ย ปวดหัว <laughs> ตัวร้อน เป็นไข้ เพิ่นว่า ว่าปวดหัว เพิ่นว่าเฮ็ดงานบ่ได้ดอกนะ บ่ต้องไปตั๋วเขาดอก เขาฮู้เบิดนั่นแหละ <laughs> ว่าเมาค้าง นี่มันสิเป็นหลายๆ ตัว ไอ้พวกที่ว่าดื่มวันอาทิตย์วันจันทร์มานี่ป่วย ผมเห็นหลายแฮงอะนะครับผม อันนี้ก็อย่าไปหาเฮ็ดหาทำเด้อ บ่ต้องไปตั๋วเขาดอกว่าเจ้าของบ่สบายนั่น เขาฮู้เบิดนั่นล่ะ ว่าเจ้าของเป็นหยังที่บ่ไปเฮ็ดงานนั่น บางคนว่า โอ้ย ปวดหัวจังเลย เพิ่นว่าเด้ ขอลา 1 วันนะ เพิ่นว่าเด้ ปวดตั๊วเนาะ มันกินหลาย เมาค้างเนาะ ก็สิไม่สบาย บางคนก็ปวดท้อง เพิ่นว่า บ่สบาย เพิ่นว่า ที่ไหนได้บ่แม่นพี่น้องเอ้ย มาจากการดื่มการปาร์ตี้ทั้งนั้นแหละพวกนี้ อันนี้อย่าไปเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับผม สิ่งสำคัญนะ ดื่มได้ เฮาต้องรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของได้ครับผม งานก็ต้องมาก่อนคือกัน ดื่มได้ ต้องเฮ็ดงานได้ อย่าสิไปดื่มแล้วก็เสียงานเสียการแบบนี้ก็ไม่ดี ไม่ดีครับผม อย่าไปหาทำเด้อแบบนี้ เลิกได้ก็เลิก นิสัยแบบนี้ ดื่มแล้วเฮาต้องฮู้จัก มีลิมิตในการดื่ม ว่าสิ่งไหนเฮาต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเฮาอิหยัง เฮาก็อย่าทิ้งหน้าที่หลัก เพราะเฮายังมีคนที่เฮาต้องดูแล ต้องเบิ่ง ต้องแยงเขาแม่นบ่ล่ะ คือจั่งผมเนี่ย เชื่อบ่ ผมอะชอบดื่มคือกัน ไอ้ผมพูดถึงเนี่ย แต่ผมบ่เคยเสียงานย้อนการดื่มการหยังเด้ ก็ฝากไว้เนี่ยครับผม สำหรับสายดื่มสายจ้วด ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเจ้าของให้มันได้ มักดื่ม งานก็ต้องเฮ็ดได้ โอเค แค่นี้ละ